أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาจากองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่ทุกๆท่านที่ได้รับชมรับฟังอยู่ขณะนี้ทุกๆท่านครับ กลับมาอีกครั้งครับกับในช่วงของรายการ วิจิตรระเบียงศิลป์นะครับในช่วงนี้นะครับก็มาพบกัน ในเรื่องของการเขียนภาษาอาหรับแน่นอนเมื่อคราวที่แล้วนะครับเราได้ ฝึกเขียนในส่วนของตัวอาลิฟกันไปแล้วนะครับแต่ว่าคราวที่แล้วเนี่ยเราเขียน ตัวอย่างไปได้เพียงแค่ตัวอย่างเดียวเท่านั้นเองนะครับ มันเป็นแค่เพียงตัวอย่าง เรียกได้ว่าเป็นการลองมือนะครับที่ตัวอาลิฟก่อนเพราะว่าเป็นตัวอักษรที่ง่ายนะครับเพราะว่ามันเป็นการแค่ลาก ตรงๆลงมาแค่นั้นเอง แล้วก็และทุกๆท่านที่ ได้กลับไปลองเขียนดูนะครับว่าได้มากน้อยขนาดไหนนะครับที่ท่านเห็นอยู่นะครับที่ผมเขียนให้ดูนะครับ จะเห็นว่าผมจะไม่ได้เขียนแค่ตัวเดียว มันจะมีหลายตัวเลยอันนี้เนี่ยถือว่าน้อยมากนะครับเพราะว่าการที่เราจะเขียน ภาษาอาหรับได้ความให้ได้ความสวยงามนะครับมันจะต้องฝึกฝน เขียนให้ได้มากๆนะครับ อาลิฟหนึ่งตัวเนี่ยนะครับจะให้สวยได้ต้องเขียนให้มากกว่า100ตัวขึ้นไปมากกว่า1,000ตัวขึ้นไปนะครับหรือว่าเขียนให้ได้มากๆแล้วกันอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับอาลิฟนะครับกว่าเราจะเขียนได้นะครับเราต้องวัดนุกตอก่อน นะครับวัดขึ้นไปนะครับ4นุกตอจากเส้นบรรทัด นะครับขึ้นไปให้ได้4นุกตอนะครับจากนั้นเราทำยังไงเราก็แค่ล่างนะครับล่างเพื่อเป็นไกด์นะครับ ดูอย่างใกล้ๆตรงนี้นะฮะล่างเพื่อเป็นไกด์เป็นเส้นไกด์ โครงสร้างของอลิฟแบบนี้นะครับแล้วจากนั้นเราก็เขียนเลยนะครับเขียนมา ค่อยๆค่อยๆค่อยๆนะครับแล้วก็ปัดนิดนึง เราก็ได้ละตัวอลิฟหนึ่งตัวนะครับถ้า จางไปแล้วก็ซ้ำนิดนึงนะครับ ทีนี้เราก็ได้อักษรอะไรอักษรอลิฟแล้วนะครับ แต่พอไหมตัวเดียวไม่พอเอาทั้งหน้ากระดาษเลยครับนั่นแหละเอาอลิฟทั้งหน้ากระดาษเลยเขียนให้เต็มเต็มไปเลย อย่างเงี้ยมันจะได้เร็ว นะครับ และก็ที่สำคัญอย่าลืมอะไรครับนี่ นุกตออย่าลืม นะครับเพราะว่าไม่เช่นนั้นนะครับไม่ยาวเกินก็เตี้ยป๊อกเลยนะครับไอตัวนี้แหละที่จะมากำหนดนะครับ ทีนี้เมื่อสักครู่นี้นะครับผมได้พูดถึงเรื่องความจางของดินสอนะครับ ผมเองยังไม่ได้แนะนำนะครับหรือว่าข้ามไปก่อนนะครับเพราะตั้งใจว่าจะเอามาพูดในช่วงการเรียนการสอนตอนนี้นะครับเพราะว่าสิ่งนี้ก็คือ ความเข้มของดินสอนะครับหรือว่าระดับความเข้มของดินสอ ในเรื่องของความเข้มของดินสอเนี่ย มันมีอยู่หลายระดับมากนะครับ ถ้าให้ไล่กันนะครับมันก็สตาร์ทตั้งแต่ HB นะครับเอาเป็นรุ่นหรือว่าประเภทที่เราเห็นกันอยู่โดยทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะมีอยู่2แบบหลักๆนะครับสองความเข้มหลักๆก็คือระดับ HB กับระดับ 2B เราก็จะรู้จักกัน2นี้แต่จริงๆแล้วนะครับดินสอ ที่เป็นความเข้มเหนือจากตรงนี้ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้นะครับแต่ข้อเสียของมันคือ สูงจาก 2B ขึ้นไปก็คือ 4B นะครับ 6B 8B นะครับ 12 ไปจนถึง EE BB พวกนี้นะครับข้อดีของมันคือมันเข้มมาก มันดำเข้มเลยแต่ข้อเสียคือเนื้อมันนิ่ม นะครับเนื้อค่อนข้างนิ่มเลยนะครับฉะนั้นจึงขอแนะนำนะครับว่าให้ใช้ดินสอเนี่ยให้มาใช้ที่ดินสอประเภท HB ก่อน เพราะ HB สีอาจจะจางหรือบางกว่า 2B หน่อยแต่ว่าข้อดีของมันเลยก็คือเนื้อจะแข็ง เนื้อดินสอจะแข็งมาก นะครับความแข็งของมันนะครับ แลกด้วยมากับความเข้มที่มันไม่ได้เข้มมากเหมือนกับ 2B นะครับแต่เราจะเขียนได้เยอะ นะครับเขียนได้เยอะกว่านะครับอันนี้นี่คือแนะนำกันก่อนนะครับในเรื่องของอักษร ในเรื่องของประเภทดินสอหรือว่ารูปแบบความเข้มของดินสอนะครับมันจะมีหลายระดับมากนะครับแต่ที่แนะนำที่สุดเลยก็คือ HB รองลงมาก็คือ 2B นั่นเองนะครับ2ความเข้มนี้นะครับ มาต่อกับบทเรียนต่อมานะครับเราได้ เขียนอลิฟนะครับคาดว่าเราน่าจะได้มาหลายตัวแล้วแหละนะครับน่าจะเริ่ม คล่องมือกันบ้างนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราขอมาต่อที่ตัวอักษรต่อมานะครับก็คืออักษรที่ต่อจากอลิฟนะครับก็คือกลุ่มอันนี้เป็นกลุ่มนะเพราะมันมี3ตัวก็คือบาตาแล้วก็ซานั่นเองนะครับ3อักษรนี้นะครับจะมี รูปตัวเนี่ยเขียนเหมือนกันแต่จะต่างกันที่นุกตอบา1นุกตอ ตา2นุกตอแล้วก็ซา3นุกตอนั่นเองนะครับ มาเริ่มด้วยกับนุกตอนะครับอย่างที่ได้บอกกันเอาไว้นะครับ นุกตอนะครับความสูงนะครับของตัวบานะครับจะอยู่ที่ประมาณ2นุกตอครึ่งแต่ ให้เริ่มที่ครึ่งนุกตอก่อนนะครับตั้งเอาดินสอตั้งที่ กระดาษเลยแล้วปัดทีหนึ่งอย่างนี้เราก็จะได้ครึ่งนุกตอ จากนั้นค่อยเขียนอีก2นุกตอ ไล่ระดับขึ้นไปนะครับแบบนี้นะครับเราก็จะได้ความสูงของอักษรบานั่นเองนะครับเพราะว่า นะครับในครึ่งนุกตอนี้ที่ผมให้เขียนก่อนนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นเนื้อที่หรือระยะของการโค้งของอักษรบา นะครับส่วนข้างบนนี้จะเป็นส่วนหัวนั่นเองนะครับถ้าไปวัดจากด้านล่างขึ้นมาแบบนี้ ถามว่าได้ไหมมันก็ได้นะครับ ไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าการสังเกตมันก็จะลำบากนิดนึงนะฮะเห็นไหมพอเราจะเอาครึ่งนุกตอข้างล่าง เราก็ต้องมาแบ่งจากไอ้เม็ดเนี่ย เห็นไหมมันก็ดูจะลำบากไปนะครับเอาสังเกตง่ายๆมองง่ายๆวัดก่อนครึ่งนุกตอแล้วก็ค่อยอีก2นุกตอ ตามลำดับขึ้นมาแบบนี้เราก็จะได้ความสูงของบาร์นะครับความสูงของบาร์นะครับเราได้ที่2นุกตอครึ่งทีนี้ความยาวนะครับเรากะไว้ประมาณนี้ นะครับ ตัวบาร์เราจะเริ่มตรงนี้นะครับให้ความยาวนะครับวัด ยาวไปเลยนะครับ ที่ เดี๋ยวขอห่างนิดนึงนะครับอยู่ที่ประมาณ4นุกตอนั่นเองนะครับ4นุกตอความยาวสังเกตว่า จะคล้ายๆหรือใกล้เคียงกันกับอักษร อาลีฟนั่นเองนะครับประมาณนี้อักษรบาร์จะอยู่ประมาณนี้นะครับประมาณ4นุกตอนะครับมาเริ่มที่ โครงสร้างแรกนะครับหรือว่าจังหวะแรกนะครับก็คือโค้งนะครับอักษรบาร์เนี่ยจะเป็นหัวเนี่ยจะโค้งมาแบบนี้ จะโค้งนะครับแล้วก็ แบ่งครึ่งตรงนี้แบ่งครึ่งนะครับแบ่งครึ่งระยะ2นุกตอ2นุกตอแรกเนี่ยให้เป็นโค้งลงมานะครับ2นุกตอหลังก็จะเป็นการโค้งกลับขึ้นไปนะครับอันนี้กะนิดนึง ความสูงอยู่ประมาณนี้ใช่ไหมนะครับให้ตั้งอีกครึ่งนุกตอตรงนี้นะครับเพื่อที่จะกำหนด ปลายของบาร์นะครับเพราะว่าเราจะต้องทำให้บาร์เนี่ยเป็นไงครับ เตี้ยกว่า หางเนี่ยเตี้ยกว่าหัวนั่นเองนะครับล่างมานะครับงอเล็กน้อยแต่ช่วงแรกๆให้ตรงไปก่อนนะครับแบบนี้แล้วก็พอมาถึงสองลูกต๊อสุดท้ายก็ให้เริ่มทำการตีโค้งกลับขึ้นไปแบบนี้ นะครับ เราก็จะได้โครงสร้างของตัวบาร์แล้วในช่วงของตัวนะครับมาเริ่มเขียนที่ส่วนหัวกันตั้งเต็มดินสอครับ แล้วเราก็โค้งไป แบบนี้นะครับ ขอซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับเพื่อความเข้มจะได้มองได้อย่างชัดเจนนะครับเราได้ในส่วนของหัวแล้วนะครับทีนี้มาดูในส่วนของตัวอันนี้ผมจะเขียนเป็นจังหวะก่อนนะครับจังหวะแรกก็คือ2ลูกตอแรกนะครับก็จะ โค้ง นิดเดียวเองนะครับแทบบางทีแทบไม่โค้งเลยนะครับในช่วงของ2ลูกตอแรกนะครับ ระยะนี้ นะครับให้ตั้งจุดเดิมที่เรามาหยุดเมื่อกี้นะครับก็คือช่วงระยะครึ่งลูกตอ ตรงนี้นะครับให้ จังหวะแรกไปแบบนี้ เห็นไหมครับมันจะ แทบจะตรงเลยนะครับกึ่งตรงกึ่งโค้งโค้งเล็กน้อยนะครับโค้งเล็กน้อย แล้วก็ในช่วงจังหวะสุดท้ายตรงนี้นะครับให้เริ่มโค้งกลับขึ้นไปแบบนี้นะครับ โค้งกลับขึ้นไปขึ้นนะครับ เราก็จะได้อักษรของบาร์เป็นที่เรียบร้อย นะครับนี่คืออักษรบาร์นะครับ จะเห็นว่าเนื่องจากว่ามันค่อนข้าง สั้นๆไปหน่อยนะครับจริงๆแล้วนะครับ นุกตอของความยาวของบาร์ที่มากำหนดความยาวเนี่ยจริงๆแล้วเขาจะวัดจากตรงนี้ เห็นไหมครับ 1 2นะครับ3แล้วก็4ประมาณนี้นะครับเท่ากับว่าจริงๆแล้วตัวบาร์เนี่ยอาจจะยาวมาถึงตรงนี้ เห็นไหมครับ อันนี้คือทำให้เป็นคร่าวๆเป็นจังหวะคร่าวๆก่อนนะครับให้รู้จังหวะจริงๆเขาจะแบ่งตรงนี้อีกท่อนหนึ่ง ก็จะเป็น1 2 3 4 4ท่อน นะครับเป็น2จังหวะทีนี้เราจะเขียนรวดเดียวเลยตรงนี้นะครับ ทีนี้เราก็จะเขียนตัวข้างๆอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็จะเป็น วัดจากเส้นบรรทัดขึ้นไปนะครับ ครึ่ง ลูกตอแบบนี้ แล้วก็วัดขึ้นไปอีก1 2ลูกตอเราก็จะได้ความสูงของอักษรบาร์เขียนหัวก่อนนะครับมันจะได้ไม่สั้นเกินไปแบบนี้ นะครับโค้งๆแบบนี้นะฮะ ลงมาที่ระยะ2ลูกตอนะครับไม่ให้เกิน กว่านี้นะครับจากนั้นนะครับให้วัดจากด้านบนแล้วเปลี่ยนจากด้านล่างนะครับให้เปลี่ยนมาจากด้านบนนะครับแล้วก็วัดไปที่เท่าไหร่ครับ 4 นุกตอนั่นเองก็จะเป็น 1 2 3 แล้วก็ 4 นี่คือความยาวของอักษร บาเราก็จะได้บาที่ยาวกว่าตัวแรกนะครับเพราะตัวแรกเราวัดจากด้านล่างวัดจากส่วนหัวเลยตรงนี้นะครับมันก็จะเลยทำให้บาเนี่ยสั้นไปนิดนึงแต่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้ นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้เราจะมาเอาเริ่มจากส่วนหัวตรงนี้นะแล้วก็ครึ่งหนึ่งนะครับให้ ค่อนข้างตรง นะครับร่างเบาๆนะครับ เพื่อเป็นไกด์เฉยๆแล้วเราก็กลับขึ้นไป แบบนี้แล้วก็ให้เตี้ยกว่า สักครึ่งนุกตอ แบบนี้นะครับเราก็จะได้โครงสร้างของบาร์เป็นที่เรียบร้อยลากเลยครับ ตั้งนะครับตั้งสอยเต็มนะครับ โค้งลงมาแบบนี้ นะครับเดี๋ยวขอซ้ำอีกทีหนึ่ง โค้งแบบนี้นะครับจากนั้นลาก ช่วงจังหวะแรก ลากช่วงจังหวะแรกนะครับก็คือ ค่อนข้าง ตรงนะครับพร้อมกับ นุกตอสุด นุกตอท้ายแบบนี้ นะครับ แบบนี้ก็คือ2ลูกตอสุดท้ายนะครับ ก็ลากตีโค้งกลับขึ้นไปโดยให้เตี้ยกว่าบาเล็กน้อยนะครับประมาณนี้ เล็กกว่าประมาณนี้จะได้แล้วนะครับอักษรบาก็ใส่ด้านล่าง1เมตรตาก็ใส่ด้านบน2เมตรหรือว่า2ลูกตอซาก็ใส่ตรงนี้ไป เห็นไหมครับเราก็จะได้อักษรบาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ประมาณนี้ ทีนี้ให้เรากลับ นะครับนำกลับเอาไป ฝึกเขียนกันนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อช่วงต้นนะครับว่าเราจะไม่เขียนกันอยู่แค่ตัวหรือ2ตัวนะครับเขียนให้ได้มากที่สุดละกันนะครับในหนึ่งหน้ากระดาษเนี่ยอาลีฟไปเลยทั้งตัวนะครับใน อีกหนึ่งหน้าบาตาซาเนี่ยเขียนไปเลยเอาเยอะๆนะครับแน่นอนอินชาอัลลอฮ์นะครับเราก็จะ จับทางนะครับของอักษรแต่ละอักษรได้นะครับแล้วเราก็จะเขียนได้อย่างสวยงามและถูกต้องนะครับวันนี้ก็ต้อง ขอลานะครับทุกๆท่านนะครับไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอินชาอัลลอฮ์เราจะกลับมาพบกันอีกในช่วงของวิจิตรระเบียงศิลป์ วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์